สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะ วันนี้นาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ วันนี้นะคะนาคก็เอา ดับเดี่ยวบนนะคะ ดับเดี่ยวบนที่เดินดีนะคะ คือมาให้ได้ชมกันนะคะว่า คือมันมีดับตัวไหนมั่งนะคะเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศ ไทยเป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นดับเดี่ยวบนนะคะ ดับเดี่ยวบนนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ เดี๋ยวนาคจะให้ดูนะคะว่าดับเดี่ยวบนเนี่ยคือมัน แบบไหน เนี่ยค่ะ งวดที่แล้วนะคะ ที่นาคดับหลุดอ่ะก็คือตรงนี้นะคะ หลัก5มาจากตรงนี้ แต่งวดนี้นะคะ งวดนี้นาคจะดับเอาเฉพาะหลักหลังนะคะเนาะหลักหลังเนี่ยคือมันเดินดีนะคะก็คือ ใน1ปีนะคะ คือยังไม่หลุดนะคะ เพื่อนๆพี่ดูนะเนี่ยใน1ปีคือยังไม่หลุดนะคะ นาคก็คิดว่ามันน่าจะเดินต่อนะคะ แต่นาคจะใช้หลักหลังนะคะ ที่วงปากกาสีน้ำเงินนะคะเนาะคืองวดที่แล้วที่มันหลุดก็คือ5ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆพี่แต่งวดนี้นะคะ งวดนี้น่าจะใช้หลักหลังอย่างเดียวนะคะ ก็คือ งวดนี้ก็คือดับไปที่2นะคะ ถ้าเป็นสูตรนี้นะคะ งวดนี้สูตรนี้ ดับยาวๆนะคะ แต่อันเนี้ยคือชุดนี้นะคะนาคเอาไปดับเป็น10หน่วยนะคะ ไปดับเป็นหลัก10หน่วย เมื่อคลิปเมื่อกี้นี้นะคะ ที่นาคลงไปนะคะเนาะหวยรัฐบาลไทยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อีก3สูตรดับนะคะเนี่ยค่ะ งวดที่แล้วนะคะ สูตรนี้นาคก็เอาไปใช้เหมือนกันนะคะเนาะ สูตรนี้ก็คือดับไปที่1นะคะ เพื่อนๆพี่ๆสูตรนี้คือดับไปที่1นะคะหวยออก725นะคะ สูตรนี้ถามว่าเดินดีไหมก็โอเคนะคะ เพื่อนๆพี่ดูนะ หลุดแค่1งวดนะคะ แล้วก็เดินกันต่อ เดินกันแบบยาวๆ น่าคิดว่างวดนี้นะคะ ก็น่าจะโอเคอยู่นะคะเนาะเพราะว่าคือ ดับทั้งหมดเนี่ยนาคเน้นไปที่ดับ10หน่วยนะคะ เพื่อนๆพี่เพราะว่านาคเอาดับชุดนี้นะคะ ไปดับหลัก10หน่วยนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะคะ เพื่อนๆพี่ดูนะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรดับ10หน่วยเหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วอันเนี้ยคือมันเป็นดับ10หน่วยมันไม่หลุดก็ได้เนาะแต่หน้าก็ติ๊กติ๊กติ๊กไว้นะคะเนาะ ดับชุดนี้ดับพวกนี้นะคะ จะเป็นดับ10หน่วยนะคะ เพื่อนๆพี่หน้าขอเน้นไปที่ดับ10หน่วยนะคะเนาะเพราะว่า1 2 3 4 4 4สูตรนี้นะคะนาคเอาไปดับ หลัก10หน่วยนะคะ4สูตรนี้นาคเอาไปดับหลัก10หน่วยนะคะ เพื่อนๆพี่4สูตรนี้นาคเอาไปดับหลัก10หน่วยนะคะเนาะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนาคจะให้ดูครบหมดเลย มันจะเรียงกันได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ นี่ค่ะ สูตรนี้นะคะนาคดับไปที่2นะคะ เพื่อนๆพี่เนาะงวดที่แล้วคือมันดับ6นะคะ6เนี่ยมันดับบนดับล่างเลยนะ ที่นาคบอกว่า6มันตรงกับดับนาค คือมันก็ดับจริงๆนะคะ ดับสนิทเลยเนาะ ไม่มีการเคลื่อนย้ายเลยนะคะ <laughs> แต่คือหลักเลขที่นาคชอบนะคะ ที่นาคบอกว่านาคชอบนาคทำสูตรโบราณมานะคะ คือมันได้หลัก6ตัวเดียวนะคะเนาะ นี่ค่ะ มันก็คือตามนั้นนะคะเนาะเพื่อนๆนี่พี่คือทุกอย่างก็ว่ากันไปตามสูตร แล้วงวดนี้นะคะ สูตรนี้นะคะ ก็ดับไปที่2นะคะ เพื่อนๆพี่ดูอันที่วงปากกาสีน้ำเงินนะคะ วงปากกาสีน้ำเงินเนี่ยค่ะงวดนี้ดับไปที่2นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สูตรนี้นะคะ สูตรนี้ก็คือดับที่5นะคะ เพื่อนๆพี่ดูนะ ดับ10หน่วยนะคะ เพื่อนๆพี่นาคเอาชุดพวกนี้คือไปดับในหลัก10หน่วยนะคะเนาะ นาคเอาไปดับในหลัก10หน่วยนะคะ แล้วก็สูตรนี้นะคะนี่ นาคก็เอาไปดับหลัก10หน่วยเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วตรงนี้ที่นาคติ๊กไว้เนี่ยคือนาคไม่ติ๊กก็ได้นะคะ เพราะว่านาคเอาไปดับในหลัก10หน่วยมันก็คืออยู่แล้ว เนาะหลัก10หน่วยมันไม่มี7มันไม่มีหลัก7นะคะ10เนี่ยคือมันเป็นหลัก2หน่วยเนี่ยคือเป็นหลัก5นะคะเพื่อนๆในพี่ นี่ค่ะ มันเป็นดับหลัก10หน่วยนะคะ เดี๋ยวนะ เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เนี่ยหน้าเอามาดับหลัก10หน่วยจริงๆแล้ว เนี่ย อันนี้มันหลุดหลัก10หน่วยเนี่ยค่ะ หลังจากหลุดมาสองครั้งนะคะ ก็เดินแบบยาวๆ แล้วสูตรนี้ก็ดับตั้งแต่ต้นเลยนะคะเนาะตั้งแต่ต้นปี64แล้วก็เดินแบบยาวๆไม่หลุดนะคะ แต่จริงๆแล้วอันนี้ไม่หลุดก็ได้นะคะ เพราะว่าชุดนี้คือมันเป็นชุดนาคเน้นไปที่ดับหลัก10หน่วย แล้วก็ ตัวที่วงปากกาแดงนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ดูนะเนี่ย อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือหลุดแค่ครั้งเดียวเนี่ยค่ะ ที่หวยออก270มัน7มันอยู่ในหลัก10นะคะ ก็คือหลุดนะ แล้วก็เดินแบบยาวๆนะคะ เพื่อนๆพี่แล้วงวดนี้ก็คือดับไปที่7นะคะ งวดนี้นะคะ สูตรนี้นะ ดับ7ดับ8ดับ9นะคะ เพื่อนๆพี่ดับ7ดับ8ดับ9แล้วก็สูตรนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ดูนะคะ สูตรนี้ เป็นดับ เดี่ยวบนเหมือนกันเนี่ยเพื่อนๆพี่ดู ดับเดี่ยวบนเหมือนกัน เพื่อนๆให้พี่ดูล็อกหลังนะคะ ถ้าล็อกหลังเนี่ยคือมันหลุดแค่งวดนี้ที่ออก538นะคะ คือมันเป็นเลข8คือหลุดนะคะ แล้วก็เดินแบบยาวๆ แล้วงวดนี้นะคะ งวดนี้คือดับไปที่หลัก9นะคะ งวดนี้คือดับไปที่หลัก9น่าขอเน้นหลักหลังนะคะเนาะเพื่อง่ายนะคะ เพื่อนๆพี่และอีกอย่างหนึ่ง แล้วการหลุดของเขาคือมันหลุดน้อยด้วย เราก็สามารถที่จะเอาตัวดับเนี่ยคือมาใช้ ดับให้มันเป็นประโยชน์ แล้วก็ให้มันดับเหลือน้อยที่สุดนะคะเนาะนาคเอาชุดนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะนาคเอาชุดนี้นะคะ เนี่ยนาคเอาชุดดับพวกนี้ มาดับกับหลักนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ที่นาคลงคลิปไปเมื่อกี้นี้นะคะ นาคดับไปที่หลัก2หลัก9หลัก7หลัก5นะคะ เพื่อนๆพี่ดูนะเนี่ยค่ะ เนี่ย หลัก2หลัก7หลัก9หลัก5แต่หลัก8นี้คือนาคยังไม่ดับนะคะ เพื่อนๆพี่นาคยังไม่ดับออกนะ หลัก8เนี่ยคือนาคยังไม่ดับออกนะคะ ก็คือดูไว้ก่อนนะคะเนาะแต่ที่นาคดับนะคะ ก็มีหลัก2หลัก5หลัก7หลัก9อันนี้ก็คือ9นะคะเนาะอันนี้นาคเอามาดับในชุดนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ที่นาคลงให้เพื่อนๆพี่ดูเมื่อกี้นี้นะคะเนาะเนี่ยค่ะ นี่นาคเอาดับตรงนี้มาดับกับชุดนี้นะคะเนาะถ้ายังไงนะคะ ก็อันนี้เป็นดับบนนะคะ เพื่อนๆพี่แคปเอาเลยนะ เป็นดับบนดับเดี่ยวนะคะ เป็นดับบนดับเดี่ยวเนี่ยค่ะ เพื่อนๆพี่แคปเอาเลย ดับบนนะคะ ดับบนดับเดี่ยวเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ดับบนดับเดี่ยวนะคะ ดับบนดับเดี่ยว เป็นตัวเลขดับเดี่ยว แบบเดิน ถามว่าเดินดีไหมก็คือโอเคนะคะ ก็ถือว่ายังใช้ได้นะคะ เพื่อนๆพี่ ก็ยังใช้ได้นั่นแหละ พูดถึงว่าถ้ามันดับออกมาลักษณะอย่างนี้ก็ยังใช้ได้เนาะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ นาคก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นแรงใจ แล้วก็ฝากเพจนะคะ ในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่ร้านลงนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ของนาคก็จะมีเป็นคลิปพระเครื่องนะคะ เพื่อนๆพี่ๆถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจนะคะ หรือสนใจสินค้าที่ร้านนาคคอมเมนต์ใต้คลิปนั้นๆได้เลยนะคะ บางทีโทรมานาคอาจจะไม่ได้รับนะคะ เพื่อนๆพี่ๆเพราะว่านาคก็มีงานของนาคนะคะเนาะ ถ้าจะให้ดีแล้วก็สะดวกกับนาคนะคะ คือคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะเนาะหรือเข้าไปที่ระบบไลน์นะคะ เบอร์โทรก็คือเบอร์โทร ID ไลน์ก็คืออันเดียวกันนะคะ เพื่อนๆที่เข้าไปที่ระบบไลน์แล้วก็สอบถามได้เลยนะคะ ถ้านาคว่างนาคก็จะรีบตอบให้ทันทีเลยนะคะเนาะถ้ายังไงคลิปนี้นาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ